สรุปภารกิจเด่นผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอขุนยวมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบแก่ราษฎรที่บ้านหัวแม่ละกะและบ้านแม่โกปีตำบลแม่ยวมน้อยอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระราชกุศล ที่บริเวณลำน้ำปุสะพานขัวแดงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทำนบปลาบ้านศพสอยประมงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ สองแสน ตัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำนักงานพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนจัดพิธีรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมกันปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน จังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดพระธาตุดอยกองมูในรูปแบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันแม่แห่งชาติที่วัดปางหมู ที่บ้านหนองเขียว สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดพิธีเปิดโครงการ เจ็ดสิบสอง พระชนมพรรษา มหาราชา ด้วยพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา และต่อยอด เพื่อประโยชน์สุขของปวงประชา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน สาม มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม Kick Off กิจกรรมรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพื่อลดการระบาดของโรคติดต่อที่นำโดยยุงลาย ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง อำเภอปาย จัดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบห้า จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรม ที่ศูนย์พัฒนาและบริการลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ มีพิธีเปิดโครงการนิทรรศการศาสตร์พระราชา สืบสาน รักษา ต่อยอด สู่ความสุขปวงประชาราษฎร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสนองพระราชดำริ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีพิธีมอบเหรียญพระราชทาน และพิธีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม เนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลศรีสังวาลฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมมีความรู้ในด้านการปฐมพยาบาล ตลอดจนการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเก้า จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีการมอบเงินสงเคราะห์ให้กับเด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี แต่ครอบครัวยากจน และมอบอุปกรณ์กีฬา ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในฐานะประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ตรวจเยี่ยมเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า ในพื้นที่อำเภอปางมะผ้า ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสี่ และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง อำเภอปาย พร้อมมอบทุนการศึกษา ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในฐานะประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัด มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ มอบทุนการศึกษาวิชาชีพระยะสั้นแก่เยาวชนห้าราย ที่อำเภอปาย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้สูงอายุของเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน แก่นางเทียมจันทร์ถาวร อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสที่ขาดแคลนที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ที่โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเข้าประจำหมู่ยุวกาชาด และประดับเครื่องหมายยุวกาชาด ที่หอประชุมเสรีพิทักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การต้อนรับคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ สี่สิบแปด จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมปล่อยรถเก็บขยะอันตราย เพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการนำขยะอันตรายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน ฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนเต็มรูปแบบ กรณีอากาศยานประสบอุบัติเหตุ ภายในท่าอากาศยานในรูปแบบจำลองสถานการณ์จริง ที่หอประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดมหกรรมรวมพล To be Number One จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อคัดเลือกตัวแทนระดับจังหวัดเข้าร่วมการประกวดในระดับภาค ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการซ่อมสะพานห้วยผา ตำบลห้วยผา ซึ่งได้รับความเสียหายชำรุดจากอุทกภัยช่วงที่ผ่านมา ทำให้ต้องมีการปิดการจราจรในเส้นทาง หนึ่งศูนย์เก้าห้า โดยสั่งระดมเครื่องจักรกลในการเปิดเส้นทางคมนาคม พื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอขุนยวม พร้อมทยอยนำความช่วยเหลือให้แก่ราษฎรบ้านแม่โกปี และหย่อมบ้านหัวแม่ละกะใต้ กงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น และคณะผู้เชี่ยวชาญ ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนข้อมูลการบริหารจัดการขยะ เพื่อให้คำแนะนำด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี และระบบการจัดการขยะในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันของทั้งสองประเทศในอนาคต